สวัสดีครับ อยู่กับ ช.ช่างเตี้ยนะครับ มาดูรถคีบอ้อยใส่รถปิกอัพนะครับเนี่ย แน่ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทีละ 2 ตัน 2 ตันกว่า อ้อยสดนะ อ้อยพันธุ์ ช่างนิดนะครับนั่น อ๋อ เดอะพันธุ์เลยนี่
បាទ
យកទៅជូនគេតាមសួនទៅเลย อ๋อ ដើមម្ដងប៉ុន្មានតាន់នេះ
รถติดแล้วเนี่ย 2 ตันกับปิ้นมา
โอ้ ครับ ส่งพันธุ์อ้อยนะครับนี่ ส่งถึงไร่เลย เป็น ขนไม่ใช่น้อยๆ ครับ 2 ตันกว่า เกือบ 3 ตัน ส่งถึงที่ครับ
เมื่อวานได้กี่ตัน
2 ตัน 5
เอ๊ะ เป๊ะเลยเนาะ ทดสอบในนี่รถเนี่ย รถหนักไม่กล้าออก
อ้อยพันธุ์นี้เขาขายตันเท่าไหร่นี่
1,500 ครับ
อ๋อ อู้ แพงกว่าอ้อยส่งโรงงานอีก
แต่มันไม่มีเงินตาม
อ๋อ อู้ อันนั้นตามจะตัน ตามตันจักบาท
เอา 100 กว่าบาท
อู้ 100 กว่าบาท ไอ้ตันเท่าไหร่ล่ะ ตันละพัน 1,200 อะ ยังมาก ไม่เกิน 1,200 อันนี้ตั้ง 1,500 เนาะ ใครจะไม่เอา
1,500 ก็ค่ารถส่งไง ค่าคนงานขึ้น คนงานลง
ก็ใช่อยู่ ไอ้นั่น 1,200 เอา อันนั้นมาหักค่ารถค่าอะไรเหมือนกันนี่ล่ะ
แต่ไม่ได้ค่าคนลง ไปเททำในโรงงาน
<laughs> น่าปลูกขายอยู่อ้อยพันธุ์เนาะ
ทีนี้แกเพิ่งส่งได้400 กว่าตัน
ไม่พอกันซ้ำ
ไม่พอแล้วเพราะว่าจะส่งเพิ่มอีก80 กว่าไร่มั้ง แต่ เสียแกะทีมงานเสียแกะ
นี่นะครับใครจะปลูกอ้อยใหม่ก็ ขอโควต้าของโรงงานมันเนาะแล้วให้เขาจัดหาพันธุ์อ้อยให้
ได้
ถ้ามีเองก็ไม่ต้องหาถ้าหาไม่ได้ก็ให้โรงงานหาพันธุ์อ้อยให้นะครับ เขาก็จะจัดส่งตามแบบนี้ นี่ ตันละ1,500 ตนายไปถามอย่างไหนทำไมอ้อยมันถึงหวาน
ฮะ
ทำไมอ้อยมันถึงหวาน
เป็นธรรมชาติของมัน
อ๋อ ตนายว่าเป็นธรรมชาติของอ้อยนะครับ ทำไมอ้อยถึงหวาน หยอกๆเล่นๆกันครับ นี่นะครับ นี่ร่องรอยเกือบจมนะครับเนี่ย โอ้ ครับ อ้อยเยอะนะครับเขตนี้ ส่วนมากก็รับ ไม่ให้เผา เผาได้แต่ ราคามันไม่ได้นะครับ จำเป็นต้องตัดสด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม